สวัสดีค่ะ ต้อนรับคุณผู้ชมเข้าสู่รายการเครือข่ายบางนานะคะ เครือข่ายบางนาในวันนี้ค่ะอยู่กับดิฉันทัชนกศรีธเนศชัยนะคะ และพิธีกรอีกท่านหนึ่งค่ะที่มาร่วมกันเป็นพิธีกรในวันนี้นะคะ กับคุณวิทูลพึงประเสริฐค่ะ
ครับ
ก็วันนี้นะคะอยู่ไม่ใช่มีแค่กิฟต์แล้วก็คุณลุงวิทูลเท่านั้น
อืม ยังมีมาอีกใช่ไหม
มาอีกท่านหนึ่งค่ะ เพราะว่าเรื่องราวที่เราจะมาพูดคุยกันในวันนี้นะคะ
ครับ
เราจะพูดถึงเรื่องของหนี้สินการกู้หนี้ยืมสินต่างๆแต่นี่เป็นการกู้เพื่อการศึกษานะคะ
ใช่ ครับ
ก็ต้องมาพูดถึงกองทุนเงินให้กู้ยืมเพื่อการศึกษานะคะ แขกรับเชิญของรายการเราในวันนี้ค่ะ อยู่กับดร.ทิติมาวิชัยรัตน์ผู้จัดการกองทุนกยศค่ะ สวัสดีค่ะ
ค่ะ สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ ครับเห็นว่ากองทุนนี้ช่วยเด็กเหรอ
ต้อง
ค่ะ เราช่วยเด็ก
อืม ช่วยเด็กให้เรียนหนังสือ
ให้เรียนหนังสือค่ะ
เรามีเงินกองทุนใช่ไหม
ค่ะ
กี่หมื่นล้านฮะ
เรามี
เท่ารถไฟความเร็วสูงไหม
<laughs> ก็ปีละประมาณ 35,000 ล้านนะคะ
โอ้
ถึง
ค่ะ
ปีละ
40,000 ล้านนะคะที่เราให้กู้กับเด็กนักเรียนนักศึกษานะคะ
ครับ ครับ
ก็เป็นกองทุนที่ให้โอกาส
อืม
ด้านการศึกษา ทีนี้กองทุนเราเนี่ยให้โอกาส กับนักเรียนนักศึกษาเนี่ยเรามีกองทุนให้อยู่2กองทุนด้วยกันนะคะ
ค่ะ
คือกองทุนกยศและกองทุนกรอนะคะ
ค่ะ
ครับ
กองทุนกยศนั้นเราให้กับเด็กนักเรียนนักศึกษาที่เน้นขาดแคลนทุนทรัพย์ คือ
อืม
ครับ
มาจากครอบครัวที่ยากจนนะคะ
ค่ะ
มีรายได้ไม่เกิน 200,000 บาทต่อปีนะคะ
ค่ะ
เพราะฉะนั้นเด็กพวกนี้เนี่ยเราจะให้ตั้งแต่ระดับม.ปลายถึงปริญญาตรีนะคะ
ค่ะ
จะเรียนสาขาอะไรก็ได้
อืม
นะคะ จบแล้วเนี่ย2 ปีก็ปลอดหนี้นะคะ แล้วก็ชำระหนี้อีก
ค่ะ
15 ปีนะคะ ดอกเบี้ย 1% นะคะ กับอีกกองทุนหนึ่ง ตั้งขึ้นมาเพื่อลดข้อจำกัดในการเข้าถึงระดับอุดมศึกษานะคะ
ค่ะ
ก็จะให้กู้ยืมกับเด็ก อุดมศึกษาก็คือปวส ขึ้นไปก็คือปวส กับปริญญาตรี
ค่ะ
นะคะ เพราะฉะนั้นเด็กที่กู้กองทุนกรอนั้นจะกู้ สาขาที่เป็นความต้องการของประเทศเท่านั้นนะคะ
อืมค่ะ
โดยไม่จำกัดรายได้ครอบครัว
ค่ะ
แต่จำกัด ปัจจุบันจำกัดอายุด้วยนะคะ
สาขาที่เรียน สา
อืม
ต้องไม่เกิน 30 ปี
กับอายุสาขาที่เรียนด้วยใช่ไหม
ใช่
ค่ะ
อืม
ใช่ค่ะ
อืม
ครับแล้วเราจะรู้ได้ไงประเทศต้องการอะไรบ้าง
ค่ะ ก็ทางสกอ.นะคะซึ่งอยู่
ครับ
ค่ะ
ในบอร์ดกยศเนี่ยก็จะมีการประชุมกับหน่วยงานที่เกี่ยวข้องหลายๆหน่วยงานนะคะสภาพัฒน์
กำหนด ครับ อืม
สภาอุตสาหกรรมอะไรพวกนี้นะคะ
ค่ะ
ก็จะมากำหนดสาขากำหนดว่าสาขาวิชาที่ขาดแคลนตอนนี้หรือเป็นสาขาที่จบแล้วมีงานทำนะ
ครับ อืมมีอะไรบ้าง
ค่ะ
คะมีสาขาอะไรบ้างปัจจุบันก็มีถึง 1,313 สาขานะคะที่ให้เรียนอยู่
ที่ประเทศเราต้องการเนี่ยเหรอโอ้โหเยอะขนาดนั้นเลยเหรออืม
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ
ส่วนใหญ่จะเป็นขาดแคลนแรงงานด้านไหนคะหลัก
ด้านไหนฮะ
ก็มีทุกด้านนะคะโดยมากจะเป็นสาขาทางวิทยาศาสตร์
ๆอ๋อ ค่ะ
วิทยาศาสตร์
ค่ะ
เทคโนโลยี
ค่ะ
ครับ
แล้วบทบาทหน้าที่สำคัญนะคะของกองทุนที่ให้กู้ยืมเพื่อการศึกษานี่คืออะไรคะ
บทบาทก็คือเราเหมือนเราเป็นทูตัวหนึ่งนะคะเป็น
ค่ะ
เครื่องมือ
เครื่องมือที่จะช่วยให้นักเรียนนักศึกษาเนี่ย เรียนต่อในระดับที่สูงขึ้นได้นะคะก็คือ เรามีสถานศึกษาเรามีกระทรวงศึกษาที่มีหลักสูตรต่างๆที่จะพัฒนาทรัพยากร
ค่ะ
มนุษย์ของเราเราก็บอกว่ากองทุนก็เป็นหน่วยงานที่ช่วยพัฒนาทรัพยากรมนุษย์เหมือนกันเพราะว่าถ้าเด็กที่ยากจนแล้วไม่มีเงินเรียนเราก็สามารถให้เรียนได้โดย
อืม ครับ
ช่วยให้กู้ยืมนะคะ
อืม
ต้องจำคำนี้ไว้ว่ากู้ยืมนะคะเราไม่ได้ให้ทุนเพราะ
ค่ะ อืม
อืม
ฉะนั้นการกู้ยืมก็ต้องมีการคืนเงินนะคะ
ครับ ครับทั้งเรียนดีทั้งเรียนไม่ดีก็ให้ใช่ไหม
ค่ะคือเรา
ไม่จำเป็นต้องทนไม่จำเป็นต้องยากจนอะ
คุณสมบัติถ้าฝึกกยศต้องยากจน
ครับ ต้องจนเหรอ
นะ
ค่ะ
จนแล้วต้องเรียนดีด้วยไหม
ราย เราบอกว่าเรียนดีนะคะแต่เราไม่จำกัดว่าเกรดเป็นเท่าไหร่เพราะ
<laughs> เหรอ เกรดเท่าไหร่ อืม
ค่ะ
ฉะนั้นขึ้นอยู่กับสถานศึกษาที่จะกำหนดเองนะคะ
อ๋อ ฮะที่จะกำหนด
อืม
รายได้นี่ใช่ไหม
กำหนดเกรด
กำหนดเกรด
เกรดแล้วก็กำหนดรายได้ด้วยของพ่อแม่ว่าต้องเท่าไหร่ด้วยไหม
ว่า รายได้นั้นกองทุนกำหนดว่าต้องไม่เกิน 200,000 บาทต่อปี
ถ้ามีรายได้ไม่เกิน200,000 บาทกู้ได้อย่างนี้
ใช่ค่ะ
ต่อปีของ
ใช่ไหมฮะอืม
ต่อปีใช่ค่ะ
ครอบครัวใช่ไหมคะ
ครับอืมครับตอน
แต่ว่าเรื่องของผลการเรียนอะไรจะเป็นไปทางของมหาวิทยาลัยเองว่า
สถานศึกษาค่ะใช่ค่ะ
ไปกำหนดเอง
แบบนี้จะให้หรือเปล่า
ใช่ค่ะ
อ๋อครับเพราะฉะนั้นปีหนึ่ง35,000 ล้าน
ค่ะ
ตอนนี้ทั้งหมดกี่ปีแล้วฮะกี่ช่วยไปกี่ ล้านแล้ว
เรา เริ่มให้กู้ยืมตั้งแต่ปี 39
ค่ะ
ครับ
นะคะปัจจุบันเราให้โอกาสเด็กเรียนหนังสือไปแล้วเนี่ย
โอ้โฮ
4,200,000 รายนะคะ
ค่ะ
เป็นเงินทั้งหมด 400,000 ล้านบาท
400,000 ล้านหมายถึงไงเราได้เงินจากรัฐบาลปีละ35,000 ล้าน
ค่ะ
ทุกปีมาให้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 อย่างนี้ใช่ไหม
คือ
หรือไงฮะ
ต้องเรียนว่าเงินที่ให้กู้ทั้งหมดมาจากงบประมาณแผ่นดิน
ครับ
ค่ะ
นะคะปัจจุบันตอนแรกๆเนี่ยมาจากงบประมาณแผ่นดินทั้งหมดแต่เมื่อเรามีรายได้ก็คือเด็กมาใช้หนี้
จบ
นะคะ
อืม
จบมาแล้วก็มาใช้หนี้ถึงกำหนดชำระนะคะ
ไปทำงาน 2ปีแล้วก็คืนมา
ค่ะ
เราก็จะให้กู้เพราะฉะนั้นเงินที่จะมาให้กู้นั้นก็ส่วนหนึ่งมาจากงบประมาณแผ่นดิน
ค่ะ
นะคะอีกส่วนหนึ่งมาจากการชำระหนี้
กัน
อืม
นะคะ
ครับครับ
คือ
สัดส่วนอันไหนเยอะกว่าครับระหว่าง35,000 ล้านกับคืนมาเพราะตั้งหลายปีแล้วนี่ฮะ
เดี๋ยว
49จะ 59จะ 20 ปีแล้วนะใช่ไหมฮะ
ต้องเรียนว่า ค่ะ งบประมาณการให้กู้ยืมนั้นเราได้จากรัฐบาลนะคะ
อืม รัฐบาล
ค่ะ
ทุกปีแต่ว่า ปัจจุบันก็ลดลงเรื่อยๆ
เพื่อที่จะนำเงิน
นะคะ
เหมือนกับว่ามอง
ที่กู้ไปแล้วตัวนั้นน่ะเอากลับมา
มองว่า กลับมาควรจะมาใช้คืน
อืม ครับ
ค่ะ
นะคะเพราะฉะนั้นวันนี้เนี่ย สัดส่วนเราก็จะ สมทบมากขึ้นทุกปีนะคะ
อืม
โดยปกติเราปัจจุบันเราสมทบได้ปีละ10,000 ล้าน
หมื่นล้านก็แสดงว่ารัฐบาลก็อาจจะให้เรา25,000 ล้าน
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
มันอาจจะต้องเหมือนลดลงไปเรื่อยๆเพราะว่า
ใช่ไหมแล้วเราหมื่นล้าน
ค่ะ
อืม
เงินมันเริ่มหมุนเวียนในระบบตรงนี้มากขึ้นกับ
ใช่
ค่ะ
คนที่นำเงินมาคืนแล้ว
ครับก็แสดงว่าเงินทุนนี้ก็จะไม่มีวันหมดสิ ถ้าหากว่ามีการคืนแล้วก็
อย่างเป็น
ใช่
หมุนกันใช่ไหม
วินัย
ควรจะเป็นอย่างนั้นนะคะ
ถูกไหมฮะวิธีคิดก็เป็นอย่างนั้น
ค่ะ
ครับ
แต่วันนี้เนี่ยค่ะเรา
อันนั้นที่เราคิดนะ
แต่วันนี้เนี่ยแหละค่ะที่ต้องมาพูดคุยกันในวันนี้นะคะเพราะ
คิด
<laughs> ครับ
ว่า วิธีการคิดที่มองรูปแบบนี้ไว้เนี่ยมันกลับไม่เป็นอย่างนั้น
อ้าวเหรอ
ค่ะ
มันเป็นยังไงคะ
ค่ะ
เป็นไงฮะ
มันก็คือวันนี้เด็กที่จบที่จริงไม่ใช่เด็กแล้วนะคะเพราะว่าคนที่จบเนี่ยจะอายุประมาณสัก 22-23 นะคะจบ
ถือว่าเป็นผู้ใหญ่แล้วล่ะค่ะ
เป็นผู้ใหญ่แล้ว
อืม
เราให้ grace period 2 ปีเพราะฉะนั้น
อืม
กว่าจะ ใช้หนี้เนี่ยก็อายุประมาณ 25 ก็ไม่เด็กนะคะ
อืม
ปรากฏว่า เราอยากได้ 100% แต่วันนี้มาใช้หนี้เพียง 50% ก็คือ
โห
ค้างอยู่ 50%
ไม่คืน
ไม่คืนค่ะ
ไม่คืนเงิน
ไม่คืนเงิน
มันเป็นความเข้าใจผิดอะไรกันหรือเปล่าคะจริงๆต้องย้ำอยากให้ทางผู้จัดการกองทุนย้ำอีกครั้งหนึ่ง
อืม
ค่ะ
ว่าโครงการของทั้งกยศกรอเนี่ย
ค่ะ
อืม
มันเป็นเงินที่ต้องคืนไม่ใช่เงินให้เปล่า
ใช่ค่ะมันเป็นเงินที่มาจากภาษีของประชาชนทุกคนนะคะ
ค่ะ
ซึ่งเป็นถือว่าเราทำประโยชน์ทุกคนเนี่ยร่วมกันช่วยให้เด็กๆที่ขาดแคลนทุนทรัพย์นะคะหรือเด็กที่เรียนในสาขาวิชาที่ขาดแคลนเนี่ยได้เรียนต่อเพราะฉะนั้นเนี่ยก็ต้องมีจิตสำนึกตรงนี้นะคะว่า
ครับ อืม ครับ
เรียนไปแล้วได้โอกาสไปแล้วเนี่ยต้องให้โอกาสคนอื่นด้วย
ก็คือเอามา
นะคะ
ค่ะ
คืน
ค่ะแต่ปัจจุบันไม่เป็นอย่างนั้น
อืม
อืม
นะคะ จนกระทั่ง ปีนี้นะค่อนข้างจะมีปัญหาแล้วนะคะก็
ค่ะ
ว่า
คือ
ปัญหาเกิดอะไรขึ้นคะ
เกิดขึ้นก็คือเนื่องจากว่าเด็กเนี่ยไม่ได้ชำระหนี้
เงินไม่พอหรือเปล่า
เงินไม่พอที่จะให้กู้ในปีหน้า
ฮะไม่หมายถึงไงปีหน้าเด็กจะไม่ได้เงินเลยเหรอ
อ๋อ
ปีหน้าเนี่ย
ได้มาสองสมมติว่าได้ตอนนี้ให้รัฐบาลให้ถ่ายฮะจาก35,000เงินลงทุนเบื้องต้นใช่ไหม
ค่ะค่ะ
แล้วตัดลงมาเรื่อยๆทีฮะอย่างนี้
ค่ะค่ะก็ตัดลงมาเรื่อย
เพราะตัดเพื่อหวังให้เงินหมุนเวียนมันคืนกลับ
เพื่อหวังให้เงินกลับ
ปัจจุบั
ไป
เข้ามา
นก็วันนี้
ได้เท่าไหร่ปีนี้
ได้มา 16,800 ล้าน
57จะได้เท่าไหร่16,000 ล้าน
16,800 ล้าน
โอ้แค่นี้เองเหรอ
ค่ะ
อืมเพราะฉะนั้น
เพราะว่าถ้ามันมีเงินคืนตามระบบเนี่ยมันจะไม่ดูว่าเป็นเงินที่จำนวนน้อยเลยแต่
ที่เหลือ ใช่ค่ะ แต่
มันมาที่แต่เนี่ยแหละค่ะ
ค่ะ
แล้วแถมยังได้เงินจากรัฐบาลมาน้อยอีก
ค่ะ
ใช่ไหมเพราะรัฐบาลมีเงินไปทำอย่างอื่น
วันนี้
ใช่ไหม
ก็คงมีความจำเป็นนะคะมีความจำเป็นที่จะต้องมีโครงการอื่นด้วย
ก็อาจจะตัดมาน้อย ครับ เพราะนั้นเราก็เหลือประมาณถ้าจ่ายคืนก็จะประมาณ 26,000 ล้านถูกไหมครับ
ค่ะอันนี้กองทุนก็จะต้องสมทบนะคะ
แต่จริงๆคืนมาครึ่งเดียวก็ได้ 5,000 ล้านก็เหลือประมาณสัก
ค่ะ
21,000 ล้านเพราะฉะนั้นจะมีเด็กที่จะไม่ได้เงินขาดไปอีกประมาณ
ค่ะ
14,000 ล้าน
ค่ะก็ไม่ถึงนั้นนะคะ
14,000 ล้านนี่เยอะนะ
ประมาณสัก 6,700 ล้าน
ใช่ไหมที่เด็กจะไม่ได้เงินจะไม่ได้มีโอกาสเรียนเหมือนอย่าง
ค่ะประมาณ ค่ะ นี่จำนวนเงินนะคะจำนวนเงินนะคะแต่ถ้า
ใช่ใช่ดูจากจำนวนเงินนี่คิดจากเงินอย่างเดียว
ค่ะ
ยังไม่ได้วมองว่าเป็นเด็กกี่คน
ยัง ยังไม่ได้รวมกับที่
ค่ะ ถ้าจำนวนคนเนี่ยก็เป็นผู้กู้รายใหม่
ครับ
ค่ะ
อืม
230,000
ครับ
โอ
ค่ะราย
เพราะนั้นเราจะพูด้ได้เลยใช่ไหมครับว่าปีนี้จะมีเด็กที่จะไม่ได้ทุนที่จะไม่ได้โอกาสได้ทุนเรียนเนี่ย
ค่ะ
มากขึ้น
ใช่ค่ะคือผู้กู้รายใหม่เนี่ยไม่ได้เลย
เพ ราะรุ่นพี่ไม่คืนมา
ค่ะ ใช่ค่ะ
รัฐบาลก็ไม่ได้ชดเชยส่วนที่ไม่คืนเพราะหวังว่า
เพราะมันถือว่าเป็นกองทุน
ค่ะ
เด็กอ่ะจะคืนถูกไหม
ใช่ใช่ค่ะ
เด็กไม่เป็นเด็กอ่ะเด็กโตแล้วเนี่ยจะ
ค่ะ
เพราะว่านโยบายของกองทุนนี้จริงๆต้องย้ำกันอีกครั้งนะคะทั้งอยากพูดกันบ่อยๆย้ำกันให้เห็นภาพเลยว่ากยศเองค่ะหรือว่ากรอเองจุดนี้เนี่ย
ได้คืน อืม อืม
ไม่ได้ให้เปล่านะแล้วจบไปยังมีสักครู่เนี่ย
เคยไปวิจัยไหมว่าทำไมไม่คืน
เมื่อ2 ปีที่ผ่าน
ค่ะ
ไปถามไหมเด็กทำไมไม่คืนทำไมไม่คืน
มานะคะ 2 ปีที่ผ่านมาเนี่ย
ครับ
เด็กเนี่ยถ้าครบกำหนดชำระหนี้แล้วก็ไม่ชำระติดต่อกัน4 ปี 5 งวด
สี่
โอ้
เราก็จะฟ้องร้อง นะคะก่อน
ค่ะ
ฮะ
ฟ้องร้องนั้นกองทุนก็ไม่อยากฟ้องเราก็จะมีโครงการไกล่เกลี่ยก่อนฟ้อง
ใช่ กยศไม่อยากทำลายเด็กอยู่แล้วต้องส่งเสริมเด็ก
ค่ะ ถ้ามีโครงการไกล่เกลี่ยก่อนฟ้องขึ้นเนี่ย
ค่ะ
ครับ
จะให้เด็กมาทำสัญญาประนีประนอมกัน
ว่า ครับ
ยื่นอายุการชำระหนี้นะคะ
ค่ะ
อืม
เราก็สำรวจ ว่าเด็กที่มาทำไกล่เกลี่ยนั้นนะคะมีงานทำหรือไม่ปรากฏว่า
ไม่ ครับ
50% เนี่ยมีงานประจำทำ
อืม
อืม
อีก 20% เนี่ยมีงานที่ไม่ประจำทำ
ค่ะ
เป็นฤดูกาลหรือขายของอะไรพวกนี้เพราะฉะนั้นเด็กส่วนใหญ่เนี่ยมีงานทำ แต่ไม่ชำระหนี้นี่คือปัญหาหลัก ของ
มีงาน
นั่นเดี๋ยวทำไม
กองทุน
มีเงินแต่ไม่จ่าย
ไม่จ่ายที่เขาไม่จ่ายเพราะอะไรเงินก็มีถึงแม้ว่าจะไม่ใช่เงินประจำก็ต้องมีการทำมาหากินอยู่แล้วล่ะ
น่า